กว่าจะมาเป็นรสชาติใหม่ของ imyo รสนี้ ขอบอกเลยว่า
ขี้ขี้ ขี้แตก
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่พวกเราออกแบบเคลือบ dark choc มา ตอนนั้นมีรสชาติหนึ่งเลยค่ะที่แวบเข้ามาในหัวว่าอยากทำกันมากๆ ก็คือน้องรสกล้วยเองค่ะ แต่มันมีอุปสรรคที่สำคัญที่สุดที่ทำให้พวกเราไม่สามารถออกน้องรสชาตินี้มาได้ คือรสชาตินี้เป็นรสชาติที่โรงงาน ยังไม่เคยทำ ปกติรสชาติก่อนหน้านี้จะเป็นการผลิตเองโดยใช้ base โรงงาน ที่เรานำมาปรับรสชาติพัฒนาต่อให้มีความเป็น imyo มากที่สุด แต่รสชาตินี้เป็นรสชาติที่โรงงานไม่เคยทำเลยจะยังไม่มี base ถ้าเราอยากได้เราต้องเริ่มลองใหม่ตั้งแต่ศูนย์คือเราต้องมีการขึ้นเตาทดลองก่อนผลิตจริงค่ะ ซึ่งการขึ้นเตาทดลองแต่ละครั้งมันแลกมากับความเสี่ยงที่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าอาจจะไม่สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก และความเสี่ยงนี้มันก็พ่วงมากับยอดเงินที่ค่อนข้างสูงที่พวกเราต้องยอมเสียเปล่า แต่ถ้าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงอย่างน้อยพวกเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างถ้าไม่สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก อย่างน้อยพวกเราก็ได้เริ่มกล้าออกมาจาก safe zone
ด้วยความคิดนี้บวกกับที่พวกเราอยากหารสชาติใหม่ๆมาให้ทุกคน
ทำให้เราตัดสินใจหยิบน้องรสกล้วยมาทำค่ะ
และอย่างที่บอกในหลาย ๆ คลิป แม้ว่าจะเป็นรสชาติที่มี base โรงงานอยู่แล้ว
แต่กว่าจะพัฒนาให้มาเป็น imyo ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดในตอนนี้ ก็คือผ่านมาหลายสูตร แล้วรสชาตินี้ต้องเป็นการลองใหม่ตั้งแต่ศูนย์ บอกเลยว่าขี้ๆ เราต้องเริ่มกันเองตั้งแต่เลือกพันธุ์กล้วย ซึ่งก็แอบทำใจไว้แล้วค่ะว่าอาจจะไม่สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก แต่ใครจะไปคิดว่าน้องกล้วยออกมาดีมากๆ รสชาติน้องอร่อยถูกใจตรงตามที่คิดไว้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
ที่มากกว่านั้นคือ
texture เนื้อสินค้ายังออกมาตรงคอนเซปต์imyo ของเราเหมือนเดิม คือมีความกรอบฟูไม่แข็งเลย น้องรสกล้วยเลยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเรากล้าออกมาจาก safe zone มาลองทำอะไรใหม่ๆ บอกเลยว่าหลังจากนี้พวกเราจะมีรสชาติใหม่ๆที่ทุกคนแทบไม่เคยเห็นในตลาดมากขึ้นอีกแน่นอน แต่ยังไงตอนนี้ก็ต้องขอฝากน้องรสชาติใหม่
น้องรสกล้วยของพวกเราไว้ด้วยนะคะ